สวัสดีครับ ร้านบังดุลนะครับ อ่าวันนี้ก็กระเป๋าจะมารีวิวกระเป๋าใส่ไก่นะครับ กระเป๋าใส่ไก่ของร้านบังดุล จะเป็นใบ ใส่ซอฟนะครับ ใส่ซอฟด้านใต้นะครับ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นช่องเปิดปิดหน้าได้นะครับ ด้านหน้า นะครับ แล้วก็ซิปด้านด้านใน ด้านในนะ จะเป็นสีดำนะครับ ด้านในกว้างนะครับ ด้านใน มีช่องรูระบายอากาศนะครับ ข้างๆ นี่ครับ ช่องรูระบายอากาศ จะมีซิปนะครับ อ่า แล้วก็ด้านใต้จะเป็นซอฟนะครับ ซอฟ เป็นอย่างหนานะ ซอฟแข็งอะครับ ด้านใต้จะมีซอฟ นะครับ จะทำให้กระเป๋าเรา มีรูปทรงนะครับ มีทรง นี่ครับ ด้านหน้าไก่นะครับเปิดแบบเปิดปิดหน้าได้นะครับ ด้านข้างครับจะเป็น ช่องใส่อุปกรณ์นะครับ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งจะเป็นช่องเสียบหลักนะครับ ตรงนี้ ช่องเสียบหลักไก่นะครับ เวลาไปต่อนะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่ด้านหางนะครับ ด้านหาง ทรงกระเป๋าจะเป็นทรงประมาณนี้นะครับ ทรง โค้งโค้งลงล่างนะครับ โค้งลงล่างแล้วก็ ขึ้นบนนะครับ จะจะมีช่องหาง ไม่ใหญ่นะครับ ประมาณนี้ครับ แล้วก็กระเป๋ารุ่นนี้ จะวางได้นะครับ จะวางได้ไม่ล้มนะครับ เหมือนเหมือนมีซอฟด้านใต้นะ ซอฟเนี่ยครับ อ่า มันจะเป็นทรง ก็ตอนนี้ก็มีสองสีให้เลือกนะครับ มีสองสีให้เลือก มีลายทหาร ลายทหารนี่ครับ แล้วก็ออกดำๆลายทหารเหมือนกัน แต่ว่าออก ออกดำๆนะ ใครที่สนใจกระเป๋าใส่ไก่ ของร้านบังดุลนะครับ โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปด นะครับ ก็มีหลายใบนะครับ มีหลายใบ อ่า ติดต่อได้ครับ ร้านบังดุล สวัสดีครับ กระเป๋าใส่ไก่ใบหนา